สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ สมกับการรอคอยมากเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับ MV เพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องต้นข้าว ซึ่งแอดก็ได้เข้าไปชมหลายรอบมากๆเลยนะคะ และ FC พ่อๆแม่ๆก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า เพลงที่น้องต้นข้าวร้องเพราะมากๆเลยนะคะ และก็ยังประทับใจกับ MV เพลงนี้สุดๆ และก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ยังได้คอมเมนต์ไว้ว่า พ่อๆแม่ๆช่วยกันชมสัก 500 ล้านวิวเลยนะจ๊ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อเวลา 11:21 นาทีแอดก็ได้เข้าไปดูยอดวิวเพลงนี้แล้วนะคะ ยอดวิวภายใน 15 ชั่วโมง ยอดวิวทะลุ 100,000 วิวแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งไปถึง 100,000 วิวแล้วนะคะ และแอดคาดว่าอีกไม่นานนะคะ ยอดวิวจะต้องถึง 1 ล้านวิวอย่างแน่นอน พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็อย่าลืมช่วยกันไปชม MV เพลงของน้องต้นข้าว ให้ได้ยอดวิว 1 ล้านวิวกันเลยนะคะ หรืออาจจะมากถึง 500 ล้านวิวก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ และในวันนี้แอดก็จะมาเล่าถึงความประทับใจกับ MV เพลงซิงเกิลแรกของน้องต้นข้าว กับบทเพลงที่มีชื่อว่าจากใจต้นข้าว และความประทับใจกับ MV เพลงนี้มีดังนี้เลยนะคะ ซึ่งความหมายของ MV เพลงนี้ เป็นการเล่าเส้นทางชีวิตของลูกสาวต้นข้าว ที่ได้เติบโตมาด้วยความรัก ความเมตตา และก็ความเอ็นดูของ FC พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทั่วโลก และทางทีมงานก็ไม่ได้เน้นที่ภาพจะต้องออกมาสวย แต่เป็นการถ่ายทอดเรื่องราว เส้นทางการเป็นศิลปินนักร้องของน้องต้นข้าว จากต้นข้าวที่ร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ที่ตลาดนัด มาสู่ต้นข้าวที่เจริญเติบโต จนดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งภาพที่การันตีความดังระดับโลกของน้องต้นข้าว นั่นก็คือ เป็นภาพที่น้องต้นข้าวใส่ชุดนักเรียน และก็ได้ปรากฏอยู่บนจอบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และแอดก็ขอหยิบยกเอาโพสต์ของแฟนเพลงท่านนี้ มาเล่าอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ซึ่งก็เป็นบทความความคิดเห็นที่ดีมากๆ เป็นบทความที่เล่าถึง MV เพลงจากใจของน้องต้นข้าว ไปฟังกันเลยนะคะ เบื้องหลังความหมายของ MV เพลงจากใจต้นข้าว MV เพลงนี้ไม่ได้เล่าแค่เพลง แต่เล่าเส้นทางชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตจากแรงใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน ทีมงานไม่ได้ทำภาพสวยไปเรื่อยๆ แต่เรียงลำดับภาพเหมือนกำลังเล่าเรื่องเป็นบทๆไป ณสถานที่ห้องอัดเสียงจากหัวใจจริง MV เพลงเปิดด้วยภาพต้นข้าวในห้องอัด ใส่หูฟัง ยืนหน้าไมค์มือวางไว้ที่หัวใจ ไม่มีเวที ไม่มีไฟสปอตไลท์ ไม่มีความอลังการ มีแค่เสียงกับความรู้สึก นี่คือการประกาศตั้งแต่เฟรมแรกว่า เพลงนี้ไม่ใช่การแสดง แต่คือความรู้สึกจากใจจริง คำว่า ฝากเพลงจากใจส่งให้น้องพี่ จึงถูกถ่ายทอดตรงตัว ห้องอัดคือสัญลักษณ์ของความจริงใจ คือจุดเริ่มต้นของทุกเส้นทางศิลปิน และกับคำว่าขอบคุณที่มีภาพจริงรองรับ เมื่อเพลงร้องถึง ขอบคุณลุงป้านาอา หลั่งไหลมาส่งกำลังใจ ภาพใน MV เพลงตัดสลับไปยังเวทีคอนเสิร์ตมากมาย ทั้งเวทีวัด เวทีงานบุญ เวทีตลาด เวทีใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่ภาพประกอบ แต่คือหลักฐานชีวิตจริง ทีมงานกำลังบอกว่า แรงใจที่ร้องถึงนั้นมีอยู่จริง ต้นข้าวไม่ได้โตจากกระแส แต่โตจากการเดินสายร้องเพลง โตจากพวงมาลัย โตจากแฟลชมือถือ โตจากรอยยิ้มหน้าเวที โตจากยูทูบเบอร์ และก็จิ๊กซอว์ที่สำคัญ พ่อพ่อแม่แม่นับพันภาพ นี่คือฉากที่ทรงพลังที่สุดของ MV ทีมงานเปิดให้แฟนเพลง ส่งภาพถ่ายคู่กับน้องต้นข้าว จากหลายเดือนที่ผ่านมา นับพันนับหมื่นภาพ ภาพเล็กๆเหล่านั้นถูกนำมาต่อกัน เรียงร้อยประกอบกันเป็นภาพใหญ่ และเมื่อกล้องค่อยๆซูมออก เราจะเห็นว่าภาพเล็กๆทุกภาพรวมกันเป็นภาพของน้องต้นข้าว นี่คือภาษาภาพยนตร์ที่ลึกมาก มันกำลังบอกว่า ต้นข้าวไม่ได้เกิดจากคนคนเดียว แต่เกิดจากแรงใจของทุกคนรวมกัน ถ้าไม่มีภาพเล็กๆเหล่านั้น ก็ไม่มีภาพใหญ่ในวันนี้ นี่คือการแปลงคำว่า น้ำใจไหลหลั่ง เปรียบหยาดฝนหล่อเลี้ยงดวงใจ ให้เห็นเป็นรูปธรรม และต่อมากับชุดนักเรียน ต้นข้าวต้นน้อย ภาพที่ถูกประกอบขึ้นมา คือภาพต้นข้าวในชุดนักเรียน นี่คือสัญลักษณ์สำคัญมาก ชุดนักเรียนเท่ากับความบริสุทธิ์ เท่ากับจุดเริ่มต้น เท่ากับความฝันของเด็กคนหนึ่ง มันเชื่อมตรงกับเนื้อเพลงว่า ต้นข้าวต้นน้อย รอวันที่จะโตใหญ่ เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่เคยยืนร้องเพลงเล็กๆอยู่ที่ตลาดนัด วันนี้กำลังเติบโต แต่ยังคงหัวใจแบบเด็กคนนั้นอยู่ และก็ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก จากเวทีท้องถิ่นสู่เวทีโลก หลังจากภาพจิ๊กซอว์ซูมออกจนเห็นภาพใหญ่ MV เพลงตัดไปยังภาพจอ LED ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ภาพน้องต้นข้าวในชุดนักเรียน ปรากฏอยู่บนจอ ใจกลางมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา นี่ไม่ใช่การอวดว่า ดังระดับโลก แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโต จากเวทีวัดตลาดนัด สู่เวทีระดับโลก จากต้นกล้าเล็กๆ สู่ทุ่งกว้าง และที่สำคัญที่สุด ภาพนั้นเกิดจากจิ๊กซอว์ของพ่อๆแม่ๆทุกคน ความสำเร็จนี้จึงไม่ใช่ของต้นข้าวคนเดียว แต่เป็นของทุกคนที่เคยยืนหน้าเวที เคยมอบมาลัยให้น้อง เคยให้กำลังใจให้น้องหน้าเวที และความหมายที่ทางทีมงานตั้งใจสื่อ MV เพลงนี้ไม่ได้สร้างฮีโร่คนเดียว แต่สร้างภาพว่าศิลปินหนึ่งคน เติบโตได้เพราะแรงใจของผู้คนมากมาย นี่คือ MV เพลงขอบคุณ ที่ให้เกียรติแฟนเพลงอย่างแท้จริง มันไม่ได้ยกต้นข้าวขึ้นสูง แต่ยกพ่อพ่อแม่แม่ให้ขึ้นไปพร้อมๆกัน สรุปหัวใจของ MV เพลงนี้ ห้องอัดเท่ากับความจริงใจ เวทีคอนเสิร์ตเท่ากับเส้นทางชีวิต จิ๊กซอว์แฟนเพลงเท่ากับแรงหล่อเลี้ยงจิตใจ ชุดนักเรียนเท่ากับความฝันของเด็กคนหนึ่ง และก็ไทม์สแควร์นิวยอร์กเท่ากับการเติบโตสู่เวทีโลกที่ใหญ่ขึ้น ทั้งหมดถูกเรียบเรียงเพื่อบอกว่า ต้นข้าวจะโตใหญ่ได้ ก็เพราะมีทุกคนคอยรดน้ำ คอยผลักดัน คอยให้กำลังใจ และก็เป็นลมใต้ปีกของน้องต้นข้าวตลอดไปนะคะ และหนึ่งในความพิเศษของ MV เพลงนี้ นั่นก็คือ ทางทีมงานและก็น้องต้นข้าว ได้นำภาพของพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกท่าน ลงใน MV เพลงนี้ด้วย เพื่อให้ทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมกับ MV เพลงในครั้งนี้ เรียกได้ว่า MV เพลงนี้พิเศษจริงๆนะคะ ได้ฟังทั้งบทเพลงอันไพเราะ และก็ได้ฟังบทเพลงอันแสนหวาน นอกจากนั้นยังได้มานั่งลุ้นอีกว่า มีพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงอยู่ตรงไหนกันบ้าง น่ารัก อบอุ่นมากๆเลยค่ะ สื่อความหมายได้ดีมากๆเลยนะคะ กับ MV เพลงนี้จากใจต้นข้าว แอดดูแล้วฟังเพลงเพราะมากๆเลยนะคะ หุบยิ้มไม่ได้เลยค่ะ ชื่นชมในการทำ MV เพลงมากๆเลยนะคะ และต่อมากับคิวงานในวันนี้ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้น้องต้นข้าวมีถึง 2 คิวงานกันเลยนะคะ เริ่มจากงานแรก น้องต้นข้าวขึ้นแสดงเวลา 20 นาฬิกาตรง ที่งานผูกพันธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดดอนมะขามช้าง ตำบลนาพันนาม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี และต่อมาคิวงานที่ 2 น้องต้นข้าวขึ้นแสดงเวลา 22 นาฬิกาตรง ที่งานตรุษจีนประจำปี 2519 เป็นงานตัดลูกนิมิต ลูกเอก และปิดทองหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ณ วัดสุขอารีธรรมาราม ตำบลวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี FC พ่อๆแม่ๆก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวณเวทีกันเยอะๆด้วยนะคะ และใครที่ได้ชม MV เพลงของน้องต้นข้าวแล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่า FC พ่อๆแม่ๆดูไปกันกี่รอบแล้ว สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ